Good morning, everyone. Good morning, teacher. How are you today? I'm fine, thank you. And you? I'm fine. I'm happy. นักเรียนดูคำนี้ คาราโอเกะนักเรียนคะใครเคยได้ยินคำนี้บ้างคาราโอเกะแปลว่าอะไร
ร้องเพลง
หมายถึงเพลงเหรอ ฮะ
เพลงที่ไม่มีคนร้อง
เพลงที่ไม่มีคนร้อง พี่ขวัญขอแสดงความรู้หน่อยเพลงที่ไม่มีคนร้อง เดี๋ยวพระเอกมาทันทีเลยเป็นเพลงที่ไม่มีคนร้องมีภาพประกอบไหมคะ คาราโอเกะมีภาพประกอบไหม มีเนื้อเพลงใช่ไหมมีอะไรอีก สีของเนื้อเพลงจะเปลี่ยนไปตามเนื้อร้องนั้นๆที่เราร้องถึงใช่ไหมวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการอ่านทำนองเสนาะนะคะ ซึ่งการอ่านทำนองเสนาะนี้ครูจะให้นักเรียนนะคะ ได้ดูตัวอย่างจากสื่อประสงค์ที่ครูสร้างขึ้นมา ก่อนที่นักเรียนจะอ่านทำนองเสนาะเป็นนักเรียนจะต้องเรียนรู้หลักการอ่านทำนองเสนาะก่อนนักเรียนถึงจะอ่านได้ถูกไหมคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเรียนเรื่องการอ่านทำนองเสนาะกันก่อน อันนี้เป็นตัวอย่างสื่อคาราโอเกะนะคะ ซึ่งจะมีทั้งภาพเสียงเนื้อร้องประกอบกันไปขาดอย่างเดียวคือเสียงคนร้องตัวจริงใช่ไหมเสียงศิลปินตัวจริง ได้ยินเสียงไหมคะ เสียงอะไรอีก เสียงครูปึ้ม อ่านออกเสียงแบบร้อยแก้วพร้อมกัน
เลียนลาบและร่มรื่น
ซ่อน เล่นซ่อนหา
เออขึ้นเหนือสูงถูก
การเล่าเขียน มากมวล ล้วน หลายหลาก
เออ
เรียนไม่ยากพูดฟัง ทั้งอ่านเขียน
ทั้งอ่าน อืม
ครูรับรองรองวิชา ถ้า ภาคเพียร จัดเต็มเพียรทนเถิด
คนเถิด
ทนเถิดเรียน
เลิศ
เรียนเลิศจริง
โอเค
งานโรงเรียน เรียนว่า เรียน เรียนว่า และรุ่งเรือง เด็กรุ่นรวม ซ่อนเร้น เล่นซ่อนหา ลุกลี้ ลุกลนรัก ชาวละอา
ได้ฟัง
และร่มรื่น เด็กรื่นรมย์ ซ่อนเร้น ย่องซ่อนหา ทุกนี้ทุกคนนะ ชักละอา อย่ารอลา เร่งเร้าเข้าห้องเรียน เข้าเรียน มากมวล มวลหลายหลาก
โอเค
เรียนไม่ยากผู้ฟังทั้งอ่านเขียน วิชา ภาษาเรียน จะเป็นเพียง คนเถิดเรียนเถิดจริง
ชั่วโมงที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องหลักการอ่านทำนองเสนาะไปแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปเราจะฝึกอ่านออกเสียงทำนองเสนาะโคลงโลกนิตนะคะ ทำไมให้เออ่านคนเดียวอ่ะ อ๋อ ผัดกันอ่านทีละคนใช่ไหม โอเค ดีเหมือนกัน
เสียศีลสงวนสัตย์ไว้ เสียสัตย์สู่ประสงค์ สิ่งรู้ เสียรู้เร่งดำรง ความสัตย์ไว้นา เสียศีลสงวนสัตย์ไว้ เสียสัตย์สู่ประสงค์ เสียรู้เร่งดำรง ไว้นา เสียสัจจะเสียสู้ ที่มวลนา เว้นวิจารณ์ว่างเว้น สดับฟัง
เว้นที่ถามนานยัง อ่า
เว้นเล่านิสิตสัง ที่
ดี คล้องกันดีนี่ ดีกว่าเมื่อเช้า อืม เออ น้องกายเป็นต้นเสียงดี เออ น้องมิวก็ชัดเจน ดังกล่าว
วันนี้นะคะเราอยู่ในเรื่องเดิมนะคะ ต่อเนื่องจากเมื่อวานที่เราเรียนไปคือเรื่องการอ่านทำนองเสนาะ การอ่านทำนองเสนาะนะคะ ซึ่งเมื่อวานเนี่ยเราอ่านในรูปแบบของบทประพันธ์ประเภทโคลงสี่สุภาพ วันนี้เราจะมาอ่านแบบกล นะคะซึ่งวันนี้จะเป็นตัวบทละครนะคะ ได้กลับไปฝึกกันบ้างไหมคะ ไม่ได้เลยทบทวนตัวเองบ่อยๆทักษะเหล่านี้มันจะได้เอง มันจะมาเองจากการฝึกฝน ฝึกฝนจนชำนาญนะคะ ซึ่งวันนี้แหละเราจะต่อยอดเอาทักษะการอ่านโคลงสี่สุภาพจากเมื่อวาน มาต่อยอดไปอ่านบทประพันธ์ประเภทอื่น ซึ่งเป็นบทประพันธ์ประเภทกลอนบทละครนั่นเองนะคะ ทีนี้บทประพันธ์ประเภทกลอนในวันนี้นะคะ จะมาจากเรื่องสังทองตอนกำเนิดพระสัง อ่านออกเสียงแบบร้อยแก้วก่อนเราจะได้รู้ว่าเนื้อหาเป็นประมาณไหนเวลาเราอ่านแบบทำนองเสนาะเราจะได้ใส่น้ำเสียงถูก ทีนี้นักเรียนมาฟังเสียงครูนะคะเดี๋ยวครูจะอ่านให้นักเรียนฟัง เมื่อนั้น พระสังซ่อนอยู่ก็รู้สิ้น พระแม่ไปป่าเป็นอาจิน ในจิตคิดทวินทุกเวลา โอเคอ่ะทีนี้ครูจะปล่อยให้นักเรียนนะคะฝึกกันเอง train กันเองเหมือนเดิมนะเมื่อวานรอบสองค่อนข้างที่จะสามัคคีกันดีเลยนักเรียนสามัคคีกันทำงานร่วมกันได้เยอะอ่ะแบ่งกลุ่มฝึกเลยค่ะนักเรียนมา
กลุ่มนี้เนี่ยช่วยกันดีมาก ลากยาวใช่ไหมตอนจบใช่ไหม มีคำไหนที่เราอ่านไม่ออกไหม ช่วยกันดูนะคำไหนที่เพื่อนอ่านผิดหรือเปล่าจะได้อ่านถูกใช่ชนนานี โอเค
พระสังซ่อนอยู่ก็รู้สิ้น พระแม่ไปป่าเป็นอาคิน ในจิตคิดทวินทุกเวลา จะใครขอช่วยพระแม่เจ้า สงสารผ่านเก้า หนักหนา เหนื่อยยากลำบากกายา จะ มาจนค่ำแล้วร่ำไร ไม่ว่าลูกน้อยจะน้อยปู อุ้มชูจนคิดคิดสมัย พระคนเรา ตกใจ จะออกไม่เห็นตัวก็กลัวกัน ไก่ป่าปลาคูมากินข้าว ของพระแม่เจ้าอยู่เช้าเช้า
อยู่เช้าฉัน
เสียเรียลายทั้งดินดาน พระมารดามาเห็นจะลำไร
ก่อนที่จะจบคาบเรียน เรามาร่วมกันสรุปดีกว่าว่า การอ่านทำนองเสนาะมันต้องอาศัยการฝึกฝนหนึ่งนักเรียนรู้หลักการแล้วนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้คือนักเรียนต้องเอาไปฝึกฝนบ่อยๆนะคะ หลักการอ่านทำนองเสนาะเนี่ยมีหลักการอะไรบ้าง ใครจำได้บ้าง ร้อยแก้วร้อย การอ่านออกเสียงรอเรือให้ชัดเจนการแบ่งวรรค การเพิ่มเสียงตอนจบ การเอื้อนการใช้น้ำเสียงอะไรอีก ต้องรู้ลักษณะของคำประอ่านอะไรคะ
ไม่เติมคำ
ไม่ตกคำไม่เติมคำ มีใครสงสัยตรงไหนไหม ไม่มีเลย ทีนี้จะปล่อยนักเรียนไปทำเวรแล้วเวร เอาเก้าอี้ไว้ใต้โต๊ะลูก